อยู่สุดโคนตรงนี้ โอ้ หนอง จะพยายามทำให้ค่อยๆนะคะ นิดนึงนะคะ ครึ่งทางแล้วค่ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ มา อิงให้หายใจหายคอลึกๆ พร้อมแล้วบอกค่ะ อิงไม่รีบ ใครตัดให้นะคะ แฟน
สามี
สามี <laughs> บอกให้เขาทำงานเขานะคะ อันนี้ขอให้เป็นหน้าที่อิงก็พอ 1 2 3
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ย
มีไปให้สามีดูนะคะ อันนี้
พี่ตัดได้เออพี่ตัดได้
พี่ตัดได้ถูกแล้วค่ะ เขาพูดถูกแล้ว พี่ตัดได้ถูกแล้ว แต่ว่าพี่ตัด <laughs> ออกหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งไง มันออกอยู่นิดนึงเด้อ
อ๋อตรงนั้นใช่ไหมคะที่เป็นตอตอ
นี่จ้ะใช่แล้วค่ะ
อืม
ออเดอร์กันไกลขายของเลยก็ได้ค่ะ โอเค อันนี้
อืม
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากเลย
ยินดีมากๆเช่นกันบอกสามีว่า